สำหรับท่านผู้ปกครองนะคะหิวข้าวนะคะมีร้านอาหารจำหน่ายอยู่ด้านข้างชุดละยี่สิบบาทนะคะน้ำแก้วละสิบบาทนะคะอาหารชุดละยี่สิบบาทน้ำแก้วละสิบบาทนะคะ ฮัลโหลครูกุ้งคะ ดนตรีค่ะ
จะร้องเพลงฝรั่งก็ไม่เป็นแค่เพลงไทยก็ยังไปไม่รอดจะร้องอะไรแต่ใจยังปอดปอดที่ชอบตลอดละคือเสียงเพลงเพลงไทยพึมพำพอฟังได้ ตะโกนออกไปพอเป็นเพลงเห็นเขาร้องก็อยากร้องอยากจะเก่งเลยละเลงเป็นฟุตฟิตฟอไฟร้องเองงงเองไม่รู้ภาษา อะไร Forty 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 five เจ็ดไอไลตะแนวตะแนว Forty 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 five เจ็ดไอไลตะแนวตะแนว พอร้องไปฟังไปชักเข้าท่า แต่ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไร ร้องเองฟังเองนะพอไหว ร้องได้แต่ต้องแปลเอาเอง Forty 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 five เจ็ดไอไลตะแนวตะแนว Forty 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 five เยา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  And the forty-five.
Forty-five.
Somebody can.
Yes, I'm a cow.
You know?
I know, I know.
<laughs> I sing a song in the forty-five.